สวัสดีครับ วันนี้ RPM Car Wash ครับ นำเสนอ หมวกกันน็อควันนี้ไม่ได้มาเคลือบแก้วนะครับผมพอดีว่าลูกค้านำรถมาล้าง ก็เห็นหมวกคันไม้คันมือ ต้องขออนุญาตลูกค้านิดนึงนะฮะแต่วันนี้เรามาลองแว็ก เป็น ยี่ห้อ AD ครับผม เป็นตัวโกเพียวโกนะครับตัวนี้มีคานูบ้าผสมอยู่ 40% ทางผู้ เจ้าของผลิตภัณฑ์นะก็แนะนำว่า วิธีการทำก็ใช้มือลงทั่วไปอย่างใบนี้ผมลงอยู่แค่ครึ่งใบแต่ว่าภายหลังเนี่ยผมจะลงทั้งหมดนะฮะ เรามาดูความแตกต่างกันนะครับผมว่า เป็นไงผมจะใช้วิธีการเดิมครับวิธีการเทสน้ำ ใช้น้ำเปล่านะครับในการทำเลย สังเกตนะครับ ว่าความแตกต่างของมันนะครับความกลมใสของน้ำไม่เหมือนกันอันนี้ผมทำชิวให้เขาด้วยนะครับผม ความกลมไม่เหมือนกันนะครับผม ลองดูดีๆนะฮะ ฝั่งด้านนี้จะกลมกว่านะฮะอันนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ทำฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไม่ทำนะครับไปดูที่ตัวหมวกนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งที่ทำนะครับฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งที่ไม่ทำนะครับผม เรื่องการเทสแล้วก็ดูตัวน้ำยากันว่าครีมเขาเป็นยังไง ลักษณะเป็นเนื้อ คล้ายๆกับลิปสติกครับลิปมันเนี่ยคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไม่ใช่ลิปมันนะครับทาปากน้ำไม่เกาะปากนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ AD เร็วๆนี้อาจจะได้เห็น เคลือบแว็กดีๆ แต่หลายที่มาให้ได้ลองกันนะครับผมก็ขอขอบคุณครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ส่วนหมวกใบนี้เดี๋ยวผมทำเต็มใบให้นะฮะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงเราต้องดูกันระยะยาว ไม่จำเป็นต้องมาถึงคลองหลวงไม่จำเป็นต้องมาถึง RPM นะครับใกล้ๆบ้านท่านนะที่ไหนดีหมดครับทุกที่ แค่ท่านรัก รถรักหมวก ผมก็มีความสุขแล้วครับ โอเคนะครับผมวันนี้ RPM Car Wash ขอนำเสนอแว็กแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ